สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการเล่นสคานถูกวิธีให้นานที่สุดนะครับโอ้โหวันนี้เราก็มาเล่นกันแบบจัดเต็มนะ ยัดแม่งดิบลูมแมทธิวฮะเราก็จะมาสอนวิธีการเล่นสคาแบบง่ายๆนะครับสคานี้เป็นปืนที่แม่นหัวแล้วก็มีความแรง พอประมาณครับมันเป็นปืนกลเบานะครับหรือเปล่าวะเออเล่นปืนจู่โจมครับขอไป ไปไหนล่ะ ฮะ ง่ายๆนะฮะ เล่นอย่าพมาอย่า เปิดเลเซอร์นะผมแนะนำอย่าเปิดเลเซอร์เพราะว่ามันจะทำให้ปืน มันมีความดีด การยิงสกาผมแนะนำให้ยิงแบบตอดๆหรือว่า ยิงแบบกลมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะไม่ไม่ขอแนะนำนะครับ มันจะเป็นยามจะเป็นเท่านั้นแหละครับ ที่เราต้องกลนะ มันจะมีจังหวะอยู่ช่วงหนึ่งที่ศัตรูจะควักปืนใช่ไหมครับเราก็สอยแม่ง โอ้ยแม่งเยอะจริง เราก็จะมาคิวกันแบบเยอะๆนะครับเราจะ ไม่ตายกันแล้วมา ตายได้นิดๆ ว่าว่า มีอะไรน็อต เออเฮกช็อต เอื้อปิวครับอืมแม่นจริงๆ มันจะมีฉากง่ายๆอยู่ครับ เออเราก็จะมัน โหมดที่เล่นนะครับโหมด Deathmatch นะครับด่านหอสมุดนะครับเราก็ ไม่ได้เล่นกันนานแล้วเราก็เอามารีวิวสักหน่อย ลงเฟซนี่ก็ประมาณหลายชั่วโมงอยู่ครับจะไว้ลงพรุ่งนี้ อัดไว้ก่อนแต่ลงพรุ่งนี้นะครับ แต่แพ้นี่ก็คือทีมกากนะครับ เออฟักชิดคิดอีกอะ เราจะมารีโหมดนี้ผมจะมารีวิวสคาโดยตรงนะครับ อ่าจะไม่เปลี่ยนเป็นปืนอื่นเด็ดขาด เพราะเราจะรีรีเป็นโหมดโหมดไปฮะ โหมดหนึ่งเราก็น่าจะรีสักประมาณสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีครับไม่ต่ำกว่าสามสิบนะครับ ไม่ต่ำกว่าสามสิบดิ มาลองดูครับ แนะนำนะครับให้ซื้อ SCAR Recon ไว้จะเป็นอันดีที่สุดนะครับ ผมชอบใช้ดิ SCAR Recon นี้มันจะมีความแรงแล้วก็ความ ไม่ดีดนะครับ จะยิงง่ายมาก ส่วน SCAR อะไรวะ SCAR เขาเรียกว่า SCAR เฮียอะไรสักอย่างละลืมไปละ ก็ลองดูครับ ก็แนะนำไปนะฮะ สำหรับเกม พี บี นี่ก็มีเทคนิคในการเล่นเยอะแยะนะครับ แล้วแต่คนจะถนัด เออ เราก็ จะสอนไปเรื่อยๆนะครับ อืม ยิงง่ายๆครับ ยิงไปเรื่อยๆนะฮะ เหนื่อยก็พัก ไม่ใช่ ก็ยิงจนกว่ามันจะหมดแมปนะครับ แมปหนึ่งก็ประมาณ สิบนาทีนะฮะ แล้วแต่คนจะปรับนะ หัวหน้าห้องมันจะปรับยังไง เราก็เล่นตามนั้น เราก็ดูเวลาก่อนเข้าห้องนะ แต่เมื่อกี้ผมลืมดูมันก็เลยไกล เป็นอย่างนี้ก็เลยรีวิวไปนานๆ ให้รีวิวนานๆนั่นแหละดีละ เอาใจท่านผู้ชมหน่อย โอ้ย oh shit จะโอ้ shit นะครับอย่างนี้ คิวเทียสี่เทียสี่ การยิง SCAR ผมแนะนำให้ยิงใน เป็นเซตนะครับ เซตละสามนัด ยิงยังไงล่ะสามนัด ตั้งคำถามไว้ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ยิงเป็นเซตๆอย่างนี้ไปนะครับ เวลาเราจะ เซตๆนี่ผมแนะนำเอาไว้ให้ยิงหัวครับ ส่วนต่อๆนี่เอาไว้ยิงตัว ว่านัดแรกมันจะทำให้หน้ากากกระจาย นัดที่สอง มันจะทำให้หัวแตกได้นะครับ นัดที่สามก็อีกนัดหนึ่งเสริมสร้างความแรง แต่มุมนี้เราต้องสู้นะครับ โอ้ย เวแล้วไง เกม พี บี นี่ก็ไม่มีอะไรที่จะยากสำหรับพวกคุณนะครับ ก็ง่ายๆครับ ยิงอย่างเดียวฮะ เออ ก็ง่ายๆดี ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ โอ้โห สำหรับอย่างนี้ ตอนนี้ผมคิวไปยี่สิบสองตายเจ็ดแล้วนะครับ โอ้โห เราก็ลองเล่น ไปเรื่อยๆครับ เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับ ยิงมีแต่ยิงกับยิงกับบวกกับบวกนะครับ อ่ะปาระเบิดขึ้นไป เออ เออ ไง เออ ยังไง ราคานะ ผมแนะนำให้ยิงแต่หัวนะ อย่าไปยิงตัวเลย ยิงตัวมันจะทำให้สกอร์เราลด อืม มันจะไม่ดีต่อสุขภาพ เอ้ย ไม่ใช่ มันจะไม่ดีนะครับ สกอร์มันจะลดไปเรื่อยๆ ถ้าสกอร์การ headshot เราก็จะลดไปเรื่อยๆ แต่ผมเสือกยิงตัวไงครับ ปืนนี้เอาไว้พิชิตไก่โดยตรงครับ อย่างเงี้ย มาวิชิตไก่ โอ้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  เออ ไอเทมที่ผมใช้นะครับ ผมใส่ Quick Change นะครับความไว ใส่แม็กไวเพิ่มกระสุน แล้วก็เลือดร้อยสามสองเอ้ยเลือดบวก เอช พี ยี่เอ้ยบวก เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกาะ defense นะ defense เป็นสิบนะครับ ตอนนี้ defense ในคลังแสงของผมมีทั้งหมดยี่สิบนะครับ ตอนนี้ก็แรง อึดอยู่นะครับ อ่ะเราก็มาได้เวลาจังหวะบวกกันข้างล่างกันบ้างละ วิธีการเล่นในด่านหอสมุดนะก็ง่ายๆ มันจะมีก็ด้านล่างกับข้างบนนะครับ เราก็ดูว่าพวกเราไปทางไหนกันบ้าง อ่ะสมมติเพื่อนเราอยู่แต่ในฐานเราก็ลงไปข้างล่างครับ ไม่ต้องห่วงฮะ เราก็ลงไปข้างล่าง สมมติเพื่อนอยู่ข้างล่างสักสองสามคนเราก็ต้องไปช่วยมันนะครับ ถ้าไม่ช่วยมันมันก็ตายครับ จบแค่นี้นะครับ อืม ต้องรีวิวให้หมดแบบเซ่เพิ่งยอมแพ้ ไอเวนนี่ก็ยิงทะลุหลังคาขึ้นมาจังเลยเนาะ อ่าผมก็ขอจบเพียงคลิปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าทุกคนจะเอาไปชมได้กันอย่างสนุก